เอาเลยเพราะว่า
ลูกถุงนี้เดี๋ยวให้ส่งฟรีนะ
ตัวนี้มันไม่รวมโปรน่ะ
ใช่ พี่ไปสั่งใหม่หลังบ้านอะ
ลูกค้าพอมาเปิดรีวิวให้ส่งฟรีเอาไปเลย
ไม่ได้โปรนะ เออ
ถ้าอยากได้
ใครอยากได้โปรลดค่าส่งไปเอาถุงนี้ไปได้เลยนะคะ
อุ้ย เรียกได้ว่ามาเปิดเพื่อแบบแจกโปูรให้เลยเนี่ย
ห ใช่แม่ดูเดี๋ยวโคตรใหญ่อะ
อุ้ยพลอยตัวนี้น่ารักอ่ะ
อกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยคุณพี่
นี่ด้านหน้าแบบนี้แล้วดูด้านหลังค่ะ
สภาพโคตรดี งานปักค่ะเออ
อ้า ยน่ารัก
สองพันเก้า จริงๆราคาตัวนี้ขายอยู่ สามพัน กว่านะลูกค้า
เออ
ตัวนี้ราคาโปร สองพันเก้าร้อย ลูกนี้จอจานสองสองค่ะ แล้วก็ถุงใหม่ที่ไม่อัดก้อนนะ ถุงใหม่ไม่อัดก้อน จอจานสองสามนะคะ
ได้เลย นะคะใครจะรับนะ
มีแบบอัดก้อนด้วยนะ แบบอัดก้อนก็มี แต่ว่าอัดก้อนยังไม่ได้ทำรหัสให้
สวยอะ
อัดก้อนยังไม่ได้ทำรหัสให้ เอาเอาเป็นแบบถุงไปก่อนลูกค้า ใครอยากได้งานสเปคแบบว่า เพราะว่าถ้าไม่อัดก้อนอ่ะ เป็นถุงๆไปแบบเนี้ย มันจะเสียน้อย ถ้าถ้าในความรู้สึกนะ ลูกค้ากระดุมเอยถ้ามันมีติดอะไหล่เพชร ไข่มุกหรืออะไรอย่างเงี้ยมา มันจะเสียค่อนข้างน้อย อุ้ย แม่เสือ
อะไรเอ่ยอุ้ยเสือสาว
แม่เสือตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม ด้วยค่ะ
ว้าว
แม่เราดูดิ ตัวใหญ่นะ เอช แอนด์เอ็ม
สวยอ่ะอุ้ยเท่อะ
นี่เลย เจ เจ็ด ราคาเท่าไหร่ มีไหม มีของไหมเช็คก่อน มังกี้หรอ
เจเจ็ด
ถ้า เจ เจ็ด รหัสพวกนี้จะเป็นมังกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เออ
นี่อุ้ยสีขาวตัวนี้สวย
มีเหรอ
กระเป๋า
ไม่มีค่ะพี่ไม่มี
ไม่ลูกค้าอาจจะเข้าใจว่าเรามีมังกี้แล้วอาจจะมีรหัสนี้ด้วย
อ่า อ่า ใช่ แม่มังกี้ของหนูเอามาแต่งานหนาวเลยนะคะ
ใช่
งานอื่นๆ
นี่อะไรอ่ะ
ยังไม่ได้เอาเข้ามานะลูกค้า ราคามันแรง ราคามันแรง นี่สวย อุ้ย อุ้ย ตัวนี้สวย
สีดำ
ตัวนี้โคตรเท่
มันแบบว่ามีทั้งแบบว่ายีนสีลูกค้ายีนสีแล้วก็พวกแบบว่า
นี่ บิว
สีเข้มสีฟอกแฟชั่นอะไรพวกนี้ก็คือค้าปนกันไปเลยบางตัวก็คือแบบว่าแต่งงานกระเป๋าเข้ามาแบบสวยอะลูกค้าเกรดทำราคาจริง
เออ อุ้ย ว้าย
วิ
เป็นเพชรนะนี่ว้า
แอดพลอย ดูสีดำตัวนี้สิ
ย คุณแม่ โคตรสวยเลย
วิ สวยมาก นี่ด้านหน้า
อุ้ย ตัวนี้สวย
สวยมาก
ตัวพิงค์สวย
ได้ไหม แป๊บหนึ่งนะวางให้น้องถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
เออ
เอาเอาถือไหม อ่ะ แล้วก็นี่ด้านหลัง โคตรเท่เลยลูกค้า นะโคตรเท่เลยตัวนี้อุ้ยสวยว่ะ
ถ้านั้นอยู่ประมาณ
แบบนี้ในกระสอบแทบไม่เจอไม่เจอดีกว่า
ใช่ ถ้าเป็นงานกระสอบปกติอะแม่เจอ อันนี้คือสเปคเวียดนามเท่านั้นนะแม่ถึงจะเจออะไรแบบนี้
ใช่ถ้าอยากได้สไตล์เนี้ย
ลูกค้าได้ประมาณกี่ตัวใช่ไหมคะ ขอขอ ขอนึกก่อนนะ
<laughs>
ไม่เคยนับเลย
สามสิบห้าโล
เรามีเก็บไปแล้วใช่ไหม เก็บไปมั่งยังยังใช่ไหม
ประมาณห้าสิบถึงไหม
เออ เดี๋ยวค่อยนับอีกทีหนึ่ง
ห้าสิบได้ไหม
ประมาณห้าสิบตัวแล้วกันคุณพี่
เออ คิดว่าประมาณห้าสิบบวกลบ
ห้าสิบถึงหกสิบแล้วกัน เพราะว่าถ้าอย่างตัวบางเมื่อกี้เราได้อยู่ประมาณหกสิบกว่า
ใช
ถ้าเนื้อยีนอาจจะต้องลดจำนวนลงอีกนิดนึง
่
นะคะ เดี๋ยวให้น้องนับชัวร์ๆให้อีกทีหนึ่ง นะคุณพี่
นี่สีเข้มนะคะ งานแบบว่าแต่งขาดแฟชั่น
โอ้ my god
มีออกสวยว่า
มันมี hoodie ออกอย่างเงี้ยแล้ว hoodie สวยนะ
วินี่
เนื้อยีน hoodie อ่ะมีที่ไหน เออ
ลดนะ นี่ อันนี้ก็ปักหลัง สวยๆแบบนี้เลยลูกค้า วันนี้มีโปรห้าบาทไหมคะ
วันนี้ไม่มีแล้วคุณแม่
แม่อยากให้มันมีบ่อยเลย
วันนี้ไม่มีแล้ว
<laughs> หนูขอละ หนูไหว้ละพี่ลุง
เออ
หนูไม่ได้อะไรจากตรงนี้เลย
เดี๋ยวขอไปหาของก่อนแล้วกัน
ก้อนนี้ใช่ไหมลูกค้า ตัวนี้ราคา สองพันเก้าร้อย
สองพันเก้าค่ะพี่
ถูกมาก สองพันเก้าร้อย รีวิว
ใช่ถูกมากนะ
หนูให้ส่งฟรีแค่รีวิวนะ เพราะว่าจริงๆแล้วงานเวียดนามไม่ได้ร่วมโปรส่งฟรีถ้าพี่จะเอาลูกเนี้ย
ถูก
และได้ส่งฟรีด้วยได้งานสวยๆแบบเนี้ยจอจานสองสองมาเลย
สวยเลยอะ
ราคาแค่ สองพันเก้าร้อย จบ
จริง
นะลูกค้า สองพันเก้าร้อย จบเลยได้งานสวยแบบนี้
แม่เช็คราคาพวกงานแจ็คเก็ตยีนชายก็ได้ ขึ้นหมื่นหมดเลยนะ
ใช่
อันเนี้ยงานเวียดอาจจะไม่ใช่ชายล้วนแต่ว่าไซส์ใหญ่เยอะ
และมันไม่ได้ออกสไตล์แบบนี้ด้วย
ราคาแค่ สองพันเก้าร้อย เองพี่
ใช่นะคะ ลูกค้าขาคาร์ดิแกนหนาปานกลางแอดพลอยมีไหม
หนาปานกลางไปป้ายแพนด้าหรือว่าไปตัวญี่ปุ่น
จ้ะ
สาม เอ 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 ได้เลยนะคะ
วิ
ลูกค้า
สวยมาก
อุ้ย ว้าย ฉันเห็นป้ายเป็นลิขสิทธิ์หรอ
สวยมาก ให้ดูด้านหลังก่อน
อันนี้นับไม่ถึง
ว้าย สติช แล้วเป็นป้ายดิสนีย์ด้วย
เนี่ย เห็นมันเป็นงาน collab ว่า
อุ๊ย
สติทลูกค้างานปัก
สวยมาก
อุ้ยใครจะเอาถุงนี้ สองพันเก้าร้อย ส่งฟรีนะลูกค้า
ใช่ เอาเลยลูกค้า
ได้เท่าไหร่
โหพี่ได้แค่
นับหมดแล้วเนาะ สี่สิบเจ็ดตัว
เออ ประมาณนั้น สี่สิบเจ็ดตัว
แม่ สี่สิบเจ็ดตัว
ดูดิ
ไซส์ใหญ่ไหมล่ะ แม่ลองคิดดูว่าได้อยู่ประมาณเนี้ย
มันสวยมากเลยลูกค้า
ไซส์จริงเนี่ย แม่ดู
มันสวยมาก
ผู้ชายใส่โคร่งอะ
อุ๊ย
ปอสใส่ให้ดูเดินเข้าเออ
คือได้แค่แบบ
มอสใส่ให้ดูเดินเป็นตัวอย่างให้หน่อย
แค่คัดๆอ่ะ ปอยมาตัวนี้
ให้ลูกค้าเห็นไซส์ ถ้าเพราะว่าถ้าเนี่ยสวย
โคตรเท่เลยอ่ะ อุ๊ย สวยมาก เดี๋ยวให้น้องใส่ให้ดู
เนี่ย ไซส์ขนาดผู้ชายใส่อย่างตัวใหญ่เลยแม่ดูดิ
เออ มันเท่นะจริงๆ
แม่
พวกผู้ชายก็ชอบใส่แบบสไตล์เนี้ย
โห ขึ้นสองเนี่ยเห็นไหม
เออ หันหลังดู
เออหมุนหมุนนี่เห็นไหมสตีท
เนี่ยเอ อ
ให้น้องผู้ชายดูให้ดูเลยนี่เห็นไหม
นี่ เออ
สวัสดีครับ เนี่ยลูกค้า สวย
สวยๆเลย
สวยเลย
หันหลังให้พี่พี่ถ่ายนะ เนี่ย
ไซส์ใหญ่
สวยๆอย่างนี้เลย อุ๊ย จริงได้ไม่กี่ ได้แค่ไม่กี่ตัวเลยเนี้ยก็คุ้มแล้ว
สี่สิบ สี่สิบเจ็ดตัวใช่ไหมคำนวณให้เลย
เอวบางร่างน้อย เอวบางกว่ากูอีก
เออตกตัว